ตรวจสอบกรณีข้อร้องเรียนของชายชาวจังหวัดบุรีรัมย์คนหนึ่งนะคะ อ้างว่าถูกภรรยาของนายตำรวจขายหวยใต้ดินแล้วก็ถูกหวยนะคะ แต่ว่าคนที่ขายหวยใต้ดินนี้ไม่ยอมจ่ายเงินเป็นเงินกว่า 600,000 บาทค่ะ ตอนนี้ผ่านมากว่า 2 สัปดาห์แล้วแต่ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดี
คนนี้ก็บ่อยากแล้ว
บ่ย้านแล้วติ
อยากไปหยัง บ่เสียใจอยากเสียใจอยู่เนาะอยากได้เนาะ
อืม
หาแต่นี่หาตายก็บ่ได้ดอกผม
เนาะ
เงินหลายปานนี้
เออ
เป็นจังไดบุ
ทั้งเบิดเท่าใดรวมเบิดเท่าใดก็
625,000
นี่เป็นความรู้สึกของนายสมหมายชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่อ้างว่าตัวเองถูกหวยใต้ดินจากภรรยาของนายตำรวจระดับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนแต่อ้างว่าไม่ได้รับเงินโดยนายสมหมายบอกว่าหมดเงินจากการซื้อหวยงวดก่อนรวม 11,000 บาท และคำนวณจากหวยที่ถูกก็จะต้องได้รับเงิน 625,000 บาท ยอมรับค่ะว่าการซื้อหวยใต้ดินผิดกฎหมายแต่อ้างว่าพอมีคนขายตัวเองก็ไปซื้อที่ผ่านมาก็ซื้อรวมๆกันหลายงวดหมดเงินไปนับแสนบาทแต่พอถูกหวยกลับไม่ได้เงินสักบาททำให้รู้สึกเสียใจแล้วก็หมดหวังที่จะได้เงินนะคะ ล่าสุดรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ชัยพจน์ ผู้เป็นสามีของผู้ที่ถูกพาดพิง เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยการทวงเงินค่าหวยตามที่ปรากฏในคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์ก็เดินทางไปให้ข้อมูลที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะคะยอมรับว่าเป็นภาพของตัวเองที่ปรากฏในคลิปจริงเนื่องจากเพิ่งกลับจากทำงานเห็นคนมาที่บ้านหลายคนก็เลยเข้าไปสอบถามพอทราบว่าเป็นการมาทวงเงินก็เลยบอกให้ทั้งสองฝ่ายค่อยๆพูดจากันจากนั้นก็ออกไปหาเพื่อนพร้อมกับอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือรู้เห็นว่าภรรยาขายหวยใต้ดินนะคะเพิ่งจะมาทราบตอนที่มีคนมาทวงเงินที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ